กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราอัดเสียงเนาะ เล่น อีเวท เหมือนเดิม เปิดเพลงก่อน
การ
นี่เพลงโปรดผม เพลงนี้ มา เข้าเลย มา เริ่ม ตึงตึงตึง
เพียงว่าเดียวที่ได้เจอ
พอดีผมเล่นใน iPad นะ
มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร
ก็จะ เสียงไม่ค่อยชัด
ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล
โอ้โอ้โอ้โลพิเศษ โอ้ยโบโบโกด สวยและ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 
ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเบ่งบานอยู่กันจนผิวเราย่อนยานโอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนา
สวยและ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  โบโบไม่พอใจด้วย บอกลา โอ้โห เจ
น
ยากเลยโบโบโกด ผมจะตัดไปตอนที่มีเพื่อนมาชุบนะ เอ้ยเพื่อนเก่งเกิน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว
เฮ้ยเพื่อนเก่งเกิน เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย
หยุดที่ทุกอย่างมันไหวคบคบและเลิกกันไปจะเหมือนเป็นความหวังสุดท้าย
โอ้ เพื่อนเก่งเกิน
ทั้งเงินทองทั้งความดังฉันให้เธอได้ทุกสิ่งทั้งหัวใจทั้งเวลา I'll give you anything ฉันจะไปหามาอีกถ้าเธอนั้นยังคิดว่าไม่พอมีเท่าไรให้เธอหมด
โอ้ ไม่ได้ได้
I'll give you all of me Oh yeah,
ตาย ตายเลย
oh yeah,
นั่น
all of me
ตายโอ้โห
เธอรู้หรือเปล่ามีคนข้างกายเธอ เพียงว่าเดียวที่ได้เจอ มันจะไม่รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร ใจฉันอยากจะได้เธอ
ขี้เกียจเล่น
มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล
อ่าเอาเป็นในฤดูหนาว
ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเราย่อนยานโอ้ยโอ้ยอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
เคยเป็น playboy but now I'm not อาจเป็นเพราะเจอคนที่ดีต่อใจ
นะ
เคยเป็นคนแย่แต่เปลี่ยนไปเพราะฉันแค่ บอกเลยว่ารักเธอ my darling Focus on your body and mine รักเธอสุด
มา เรามาตรงฟาร์มนะ
my partner in crime รักที่ไม่มีวันสุดท้ายรักที่ไม่มีวันตาย no lie เธอคือรักนิรันดร์ yeah เธอคือความรักที่ฉันตามหามา
เพียงแวบเดียวที่ได้เจอ มันทำให้รู้ว่ารักแรกพบเป็นอย่างไร
เออเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน
ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปอย่างไกล
เปลี่ยน นี้
ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเราย่อนยาน
มาเราสามารถรอที่รถได้ง่ายเลย
โอ้ yeah โอ้ yeah อยู่ด้วยกันไปตลอดกาลเป็นเรื่องเล่าบอกลูกบอกหลานเรื่องราวความรักในตำนาน
อะไรเนี่ยอะไร ไรประโยชน์มาก ตื่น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  ตื่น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  โน่นอยู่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 ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน กี่โลอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนเราทำไมเพื่อนให้อุ้มละให้อุ้มแล้วให้อุ้มแล้วเนี่ยรถเร็วนะรถเร็วนะ รถเร็วรถเร็ว รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง หมด ไม่ได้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 เราจะต้อง เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ทันไหมทันไหมทันทันทันได้ ได้อยู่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  ได้อยู่ครับไปไปแล้ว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  อุ้ยเสียงหายเสียงหาย เสียงหายเสียงหาย โอ้ ชีวิตรอดด้วย ไอ้มันมาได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 ้ no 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 สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเครอดตาย แป๊บนึงเอาไปเปิดเพลงก่อน โอเค นี่มาแล้ว เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะเพิ่งเคย อ่านดู
แค่ที่เธอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ มีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร
เอ้ย ตาย
ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บออกไป
โอ้ใครก็ได้ช่วยทีนี่ไงเพื่อนมาช่วยแล้ว thank you เพื่อนหัวแบ็คฮู
ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
thank you
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
ไว้
ไกล
ไกล
และไม่ต้องกลับมา
ต้องกลับ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
ตาม
ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ในเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามข้างในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหา
ฉันย่อสามที
เธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะเดินเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
อะไรตะขอโยตะขอ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
โปร
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็นไร
โอ้เพื่อนตายเยอะมากท่านผู้ชม
ซ่อนเธอ ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตา
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงนี้ ไม่เป็นไร เพลงนี้ชนะมาแล้ว
มหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ข้ามรั้วมา ชุบชุบชุบอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
ปุ๊บสไลด์เลยหูยกระโดดไกลมาก
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
นี่
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
เพลง โอ้โหชิลมาก อือหือมา โคตรชิล ผมบอกเลย มีท่าเต้นนี้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาตึ๊บ เต้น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 อ๋อท้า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  รอแป๊บ เฮ้ยเพลง
ต้องนานเท่าไร
โอ้เพลงแนวเศร้าแฮะ
ที่เรื่องราวนี้มันจึงจะผ่านพ้นไป
แต่เราไม่เศร้า
กลิ่นกาแฟ
สวยแล้ว มา
ในตอนสายภาพสุดท้ายที่จะเดินจากไป
เอาก็เอาวะ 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 โอ้ย
เคยบอกเธอไว้ว่ายัง
ผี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 โอ้ยกดไม่ติดกดไม่ติดขอโทษเพื่อน
ไง ว่าถ้าเธอต้องไป ก็ไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้ยติดตูดเลยฮะ
แต่พอเอาเขาจริงเป็นฉันที่ไม่ไป
yes รอด
ไหน
รอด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 ที่สอง
ภาวนา
สู
ให้ฉัน้ไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ
สู้ สู้ ชนะ ไม่ใช่ชนะสิ เรียกว่าอะไรนะ
โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม
โบโบโกรธอีกแล้ว เป็นอะไรกับโบโบโกรธปะเนี่ย
ใครคนหนึ่งในใจสักที
เรา โบโบไม่พอใจ
สักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร
นี่แหละของของยากของจริง ยากของจริงบอกเลย อันนี้ ยากของจริง ถ้าจะรอดคือต้อง
ก็ลืมไปแล้วต้องลืมยังไง
คนเก่งมากๆอ่ะ มาแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ต้องใช้เวลา
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้อง
ทุกวันทำได้เพียงนั่งมองนาฬิกา
เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้ต้องจุกอ่ะต้องจุกเราจะต้องจุก
รอจนเช้าให้เรื่องราวมันเลือนลางเธอก็ยังกลับมา
ต้องจุกโบโบโกรธ สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว
ก็เพิ่งได้รู้ว่าวันหนึ่ง
ช่วยทำไม
เพียงแค่ความคิดถึง
มา อึบมา
ก็ทรมาน
เพื่อน
ติดอยู่ใน
ได้แล้วหนึ่งคน
วังวนเรื่องราวในวันวานผ่านไป
ต่อไปคนที่สอง ฮึบ ไม่เปิดให้อุ้มด้วยโอ้โห ช่วยยากกว่าเดิมอีก
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรัก้ที่ฟังไม่พูดถึงเธอ
แล้วบอกให้ช่วย ไอ แดน ไอ้แดนไอ้แดน
ทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจ
โอ้นี้ยากของจริงละ
สักทีสักที
ยากของจริงอันนี้
ก็ลืมไปว่าลืมยังไง
ไม่ได้ละ
ยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้
คือ โอ้โห
โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม
เรื่องดี มา
ใครคนหนึ่งในใจ
เอาไงเอากัน
สักทีสักที
เอาไงเอากัน
ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบรูปเธอ
กันละ เพื่อนมา
ในใจ
เพื่อนมา
ทำอย่างไร
เพื่อนเพื่อนช่วย เพื่อนช่วยไม่เพื่อนช่วยไม่ได้ไม่เป็นไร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 
ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ไม่เป็นไร
ก็อยากจะลืมทุกวันเวลาที่เราได้เจอ
ติด ไกลเกิน ไกลเกิน ใจใจ รักษา
แต่จำได้แค่เพียงฉันเคยมีความสุขเพราะเธอ
โอ้โห ตายก่อน ไม่น่าเลยเพื่อนไม่น่าเลยเพื่อน ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเพื่อน ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเพื่อน ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอ้โหนี่เราเป็นหัวล่อสามเลย
โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอ
โอ้ยตายก่อน
ในใจ
เออไม่เป็นไร
ทำอย่างไร
น่าจะรอดอยู่
ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
น่าจะอยู่ ไม่รอด ไม่ชอบเอาทำหรอ ก็กูจะทำเพื่อนอยู่ยังไงล่ะ นั่นแหละ yes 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 เพื่อน โอ้โห ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ goodbye โอเค เดี๋ยวแบบ